ความดีที่ควรคง คือความตรงต่อเวลาและหน้าที่ มีหน้าที่ทำตามหน้าที่ จะเกิดศักดิ์ศรีทั้งทางโลกและทางธรรม จงรักษาความดี เหมือนเกลือรักษาความเค็ม โอบอ้อมอารี วจีไพเราะ สงเคราะห์ชุมชน วางตนเหมาะสม โอวาทธรรมของหลวงพ่อพระครูทักษิณานุกิจ วัดห้วยจระเข้ เดิมมีชื่อว่าวัดนาคโชติการาม ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาจากลายพระหัตถ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 วัดห้วยจระเข้มีเจ้าอาวาสผ่านมาแล้ว3 รูปคือ พระครูปัจฉิมทิศบริหารหลวงปู่นาครูปที่ 1 พระครูอุตรการบดีหลวงปู่สุขรูปที่ 2 พระครูอุตรการบดี หลวงปู่ลง รูปที่ 3 และพระครูทักษิณานุกิจ เจ้าอาวาส รูปปัจจุบัน เจ้าอาวาสวัดห้วยจระเข้ทั้ง4 รูปท่านได้อุทิศเวลาทั้งชีวิตของท่าน พัฒนาวัดให้มีอาคารที่ทรงคุณค่าทางศาสนาหลายอย่างน่าอยู่น่าอาศัย ลานวัดสะอาดร่มรื่น มีต้นไม้หลากหลายนานาพันธุ์ คอยให้ร่มเงา ให้ความสบายตาสบายใจแก่ผู้เดินทางเข้ามาในวัด วัดห้วยจระเข้เป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ที่มีปฏิปทาน่าเลื่อมใสหลายรูป และยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
การฝึกสติ แต่ว่าขั้นต้นของการ เข้าฐาน ต้องมีการ ไหว้พระสวดมนต์ แสดงตนเป็นพุทธมามกะ สมาทานศีลห้าด้วยตัวเอง แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่มีศีลบริบูรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการ การฝึกสติ กระบวนการฝึกสติก็จะอยู่ในอิริยาบถทั้งสาม ยืนเดินนั่ง ก็จะสลับสับเปลี่ยนกัน ก็จะเพิ่มความเข้มของการปฏิบัติตามระดับชั้นขึ้นไป
คือด้านร่างกายจิตใจแล้วก็ปัญญา เพราะหลักสามด้านนี้จึงทำให้เราบอกว่าเอ๊ะเราจะไปทำอย่างไรที่จะให้เกิดกับผู้เรียน ก็ชวนครูใหญ่เข้ามาประชุมปรึกษา ก็เลยได้แนวคิดว่าเราต้องทำกิจกรรมที่มัน แปลกไปจากที่เราเคยทำก็เคยแยกกิจกรรมออกมาเลย ให้ว่าเป็นการฝึกพื้นฐานของเด็กจริงๆในเรื่องของไตรสิกขาก็คือฝึกด้านศีลด้านสมาธิปัญญาจึงเป็นที่มาของการเกิดฐานการเรียนรู้
ค่ายคุณธรรมที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนโรงเรียนจึงเป็นค่ายเรียนรู้ที่มีชีวิตชีวา สอนธรรมะผ่านการลงมือทำ ตอกย้ำสร้างความเข้าใจผ่านการชวนถอดความรู้ที่ใช้โจทย์ง่ายๆ ทำแล้วได้อะไร เป็นค่ายธรรมะที่สนุก พร้อมให้เด็กได้สัมผัสรู้ถึงภายใน
เมื่อก่อนก็ให้เด็กฟังพอเด็กซึ้งจบก็จบกันไป concept ของมันอยู่ที่ว่า จะทำอะไรก็ตามให้เด็กถอดบทเรียนออกมาจากตัวเขาให้มองก็หาตัวเขา อย่างน้อยๆพูดถึงเรื่องพ่อแม่เนี่ยเขามีความรู้สึกทางจิตใจว่านะพ่อแม่เนี่ยลำบากกับเขามันมามาก แม่เจ็บกับเขามาเจียนจะตายเนี่ย แล้วเขาจะทำอะไรเพื่อแม่ได้บ้าง
พระครูทักษิณานุกิจเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน เมื่อท่านเข้ามารับตำแหน่ง ท่านก็ได้ดำเนินการพัฒนาวัดอย่างครบวงจรมากขึ้น ทั้งส่วนศาสนวัตถุ ศาสนบุคคล ปัจจุบันวัดห้วยจระเข้มีศูนย์อบรมประชาชนประจำตำบล และสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐม ตั้งอยู่ภายในวัด มีพระวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถในด้านการเทศน์ การอบรมค่ายพุทธบุตรค่ายคุณธรรม ทั้งในวัดและนอกวัด ก็โดยการเล็งเห็นคุณประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับเยาวชนบุตรหลาน